ถ้าผมนำเอาตัวอย่างหนังโดราเอมอนเดอะมูฟวี่ที่สดใสร่าเริงแบบนี้ มาทำให้กลายเป็นแบบนี้ล่ะครับ จะเป็นยังไง เธอมาจากที่ไหนกันนะ เสียงเพี้ยนๆแปลงๆหลุดโลกขนาดนั้นเนี่ย ก็คงจะต้องเป็นเสียงจากโนบิตะอย่างแน่นอน ถ้าเรามีสิ่งนี้แล้วก็ เราก็จะไม่ต้องเรียนดนตรีอีกต่อไป แต่ทุกๆอย่างที่เป็นเสียงดนตรีมันหายจากโลกไปหมดเลยนะ ว่าไงนะ โอ้ถ้าดนตรีหายไปแล้ว โลกจะกลายเป็นยังไง จดหมายเชิญปริศนานั่นมันส่งมาถึงฉันไปกันเลย
นี่มันอะไรนะ ยินดีต้อนรับสู่วิหารฟาเร่
ฝาเร่ก็คือดนตรียังไงเล่า
ช่วยกอบกู้วิหารฟาเร่ให้พวกเราด้วย
ถึงเวลาออกโรงแล้ว พวกเรากลายเป็นยอดนักดนตรีอย่างนั้นเหรอ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
ไม่มีเสียงเลย โดราเอมอนเดอะมูฟวี่โลกแห่งซิมโฟนีของโนบิตะ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับอ้อเรื่องนี้ผมพากย์ด้วยนะครับ ใครสะดวกก็ไปรับชมกันได้